สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวแกะกล่องชุดหม้อสแตนเลสนะคะ มีอุปกรณ์ทั้งหมด 42 ชิ้น ในราคา 999 บาทซื้อจากทีวีไดเร็คนะคะ รวมค่าส่งแล้วอยู่ที่ 1,190 บาท เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะที่เขาใส่ให้มาในกล่องนะคะก็คือตัวมีดนะคะ มีดนี้จะได้จำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 5 ด้ามนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะที่ได้ก็คือเป็นกระบวยค่ะ มี 2 อันเป็นกระบวยพลาสติกนะคะ อุปกรณ์ต่อไปที่เราได้มาคือกล่องใส่ของนะคะ มีจำนวน 5 ชิ้นอยู่ในกล่องค่ะ อันนี้มีทั้งหมด 2 กล่องนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวกล่องหม้อสแตนเลสนะคะ อันนี้ก็มีทั้งหมด 5 ใบเหมือนกันค่ะ กล่องหนึ่งก็คือกล่องหม้อแบบฝาเปิดนะคะจำนวน 5 ใบค่ะ ก็คือเซตที่เขาจัดมาให้นะคะ 5 ชิ้นต่อกล่องนะคะ อันนี้ได้อยู่ที่ 2 กล่องรวมเป็น 10 ชิ้นนะคะ วัสดุที่ได้ตรงนี้คือดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ จะดูเป็นบางๆค่ะ แล้วก็จะมีฝาปิดนะคะที่เป็นพลาสติกค่ะ ไปก็คือตัวหม้อสแตนเลสค่ะจำนวน 5 ใบพร้อมฝาปิดค่ะ และส่วนตัวนะคิดว่านะคะ หม้อค่อนข้างที่จะใบเล็กเกินไปค่ะ ตัวต่อไปก็คือตัวเป็นหม้อแบบฝาเปิดนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นเหมือนกันค่ะ มือจับฝาเปิดตรงหม้อดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ และตัวหม้อก็ไม่ได้หนาและก็ไม่บางมากเกินไปค่ะ คืออุปกรณ์ที่ได้มาทั้งหมด 42 ชิ้นนะคะ สั่งจากทีวีไดเร็คในราคา 999 บาทค่ะ ค่าส่งแล้วอยู่ที่ 1,190 บาทค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ